มาดูเรื่องของ A ที่มี L ตามหลังกันต่อครับ กรณีต่อไปนี้ A L นั้นจะไม่ใช่สระอเหมือนตามปกติแล้ว ทุกกฎเกณฑ์มีข้อยกเว้นครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นข้อยกเว้นของข้อ A L ซึ่งจะมีตัวสะกดเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเมื่อสะกดด้วยตัว M กับตัว F A L จะกลายเป็นสระ R อย่างที่เห็นนะครับ ลองอ่านกันดู บอ อา มอบาม เห็นไหมฮะ มีลอลิงเหมือนเดิม แต่แค่ A เปลี่ยนเป็นสระ R อย่าอ่านว่าบออมบอมอย่างนี้ไม่ได้ บอ อามอบาม ยาหมอง คอ อามอคาม เงียบสงบ พอ อามอพาม ฝ่ามือเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีความหมายคือต้นปาล์มคำว่าต้นปาล์มก็คือคำทับศัพท์พาล์มปาล์มคนไทยออกเสียงปอปลา นั่นเอง อีกตัวหนึ่งคือตัวสะกดคือตัว F สังเกตนะฮะ ตัวนี้มีประเด็นนิดนึง ประเด็นก็คือว่ามีการออกเสียงสองแบบ คอ R for calf ถ้าเป็นคนอังกฤษหรือ British English จะออกเสียงเป็นสระอาตามหลักเรื่องนี้ตามปกติ แต่คนอเมริกันจะออกเสียงเพี้ยนเป็นสระแอไป ตามสำเนียงของคนอเมริกัน คอ R for calf นะฮะ แบบอเมริกัน หมายว่าน่องก็คืออวัยวะตรงขาเราเนี่ยฮะน่องเลยแหละฮะ แล้วก็ลูกวัวมีสองความหมายอ่ะอีกคำหนึ่ง ฮอ R for half ออกเสียงแบบ British ก็คืออังกฤษดั้งเดิม และอีกคำหนึ่งก็คือ ฮอ R for half แบบอเมริกัน แปลว่าครึ่งหรือกึ่งหนึ่ง โดยธรรมชาติของคนอังกฤษจะชอบออกเสียงเป็นสระอา ในขณะที่คนอเมริกันจะออกเสียงเป็นสระแอ เรื่องนี้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ มันมีหลักการออกเสียงของตัว A ก่อนหน้านี้ที่มีการเปรียบเทียบระหว่างการออกเสียงคนอังกฤษกับอเมริกัน British กับอเมริกัน จะมีเรื่องคล้ายๆเรื่องนี้อยู่นะฮะ ลองทบทวนดู โอเคครับ ยังมีคำตกค้างอยู่บ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาให้ดูนะครับ และขึ้นเรื่องใหม่กัน